สบายดีสบายดีเนาะพี Nicholas, ่น้องเมื่อสุ่กูสุ่คนเนาะมัมองสบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยกันนึงมาพบมาพอกับช่องยูทูปของเราวีญญาณใจกันเอยพี่น้องเลยอีเส้นเก่าเส้นเดิมมันเก่าเส้นเคยพี่น้องเนาะพบพอกับช่องยูทูปของเราเวียงมบอนี้พี่น้องเนี้ยเสิออกไปเอารถเนาะรถน้องไสละตอนนี้ใจใจเพื่อหาใจใจเดี๋ยวเอาไปส่งนี่มันสีเท่าไรพี่น้องเนาะได้จังว่าบึงมาชมกันพี่น้องเลยน้องที่ไทย เบริ่งอยู่ห้างสมเปรกนี่แหละพี่น้องเลยการใส่ใจอะไรก็บเเวียงอ่าสิเป็นคนออกให้ในการที่ว่าน้องจ้อยนั่ะน้องพี่น้องเป็นอ่าเกลือยหรือว่าเม่ผู้คนทีเทื่ยวต้องจ้อยน่ะนี่พี่น้องเป็นคนออกให้เปินให้บาเวียงจัดการเลยน้องเพียงแค่เอาไปเบิ่งในการมาเสียสลายพี่น้องเนาะใการใส่ายไปเบิ่งมกันเใสพี่น้องไป เป็นเบี้ยงยังเบี้ยงยังเนี่ยโกบตัวนี้เนาะ,ะ,ะกับกงบ่โกบแต่กระปง พาตัวนี้พอมันแตกเลยแตกตัวนหน้าตันมีก็ได้มาเบิ่งแต่ว่ามันงมงายมันชื่อหมใช่ยในไรมันมันแตกตัวนี้นั่นจังเอามาเปลี่ยนกันคีบพุ่นคีบดิ้นอออ๋อนี่แตกตัวนี้นั่นจังดินออกเบิ้ดเอามาเปลี่ยน

Rồi mà lên nó. Rồi rồi. Không đặt. มามหั mm. hey actually, mm ่น hmm. ต hey ัแเองเปินได้ชาวเมื่อบนเออเอาเก็บเอาเอาใส่กล่องมารถแล้วเออเออใส่กล่องยางมันบ่อยางเจ้าบ่อโมเมนต์บ่อใส่กล่องไป้สิมแชร์กตาร์รถแชร์ตาร์รนี่บ่อสบิน ตามทุนเจ็ดเพื่อการสมรสน้องหนักเดี๋ยวเราถ่าเงินทอนก่อนน้องพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะไปตอกันอยู่พุ่นพี่น้องพอดีทั้งเฮียชายเป็นเก่ามากงมันโบคือเกา่ากับมันคนรุ่นกงมันคนรุ่น,นออแล้วกงกือปบว่เขาเอาเขาเอาเราอะเขาลักไปได้เราอะ ทางหานมันเขาเราเา่าเขาลักเขาลักแ้วเมยอว่าไม่เห็นยุ่กว่น้ฮะแน,น่แน,น,น่เจ้ากับบุธือมาไวหวเหรคิดว่าเขาเชา,เาดรเขาเอาไปชับเรววาะอะเน,นา,าะเอาไปตนตีก เปลี่ยนจักมันหาจั๊กับเสือไม่ว่าเนียเกินสามสามันเจ็ดนี่นะบินมันเขาเปลี่ยนบางทีมียงเมียง่หาขอบจักหาขอบจักได้คกับ่ันเรอยหา ยังพาอันาตัวบนคาดนะตัวแพงคาดนะาด้าด้าดตาาบิัไหนหงเขาตัวบังหน้าบังหน้าตัวนี้ด้สี้อยตัวนี้นิ่วล่อเกล็ดล่ขาเสียบขาเสียบเบสขค่ะ คานเบรกมันนี่ด้เบรกเนาะแมนเบเบรกาท้ายสามรมรอยหกสิบเขัีเกนขาตั้งเกาตั้งรเก็ขาตั้งตัวใดมีเกฑนขาตั้งอยู่กนขาตั้งเกนตั้งหเกเกาตั้งอยู่รุบอยู่ในอีรุมบนย่งนั S <S ตนี้เรอันอน่นะเออแมะดีมันกระฮักเลยนะตะกี้มันอนั้นะมันบิดเลยเมันเข่าหันลุก้ตอาสตาแปงตาอีไรแปงตาตามสูงนี่ตาตามขึ้นเลยหนึง 100. <ม>่งร้อยรวมมาทีสามพันเจ็ดร้อยบาทแม่โอ้แปลงลายาอยู่เนาะลายยางอ่ะนะ เเก้าอ่ะคือทางหนาช่ล้งรับใปะอันะอันปไมใส่ขึนไปเลยที่้นใส่ขึนไปเลยแต่ว่ามันหลายคนเลที่เห็นทางล่างน่แต่ว่าใส่ใส่กเงหนาืนกแล้วปุ๋ยใช่เาเนาะคุปุ๋ยใส่พว่าเพว่าใยู่แต่ว่ายยันึถงมาทานจาก้อนตอนยูต่นะยูต่อเเต็มเนว่าทางล่างไม่ใช่นะ 3ปสามพันเจ็ดร้อยบาทพี่น้องกันเป็นเงินกีบนี่อเ้าสองดันทีใครเท่มาดูอ๋อเจ้าน้ามนะเที่ยวเรียบร้อยแล้วเนาะเจ้าน้ามใคเจ้าน้าอยู่หมู่บ้านนี้บอโอ้วักชมนี่เจ้ อบนคอนข่อมฉ่อมเหลวเพราะว่าของเรามันเป็นเครื่องใหญ่ดิสี่สิบเมตรเครื่องเครื่องใหญ่เลยมันไวเปลี่ยนข้างเดียวเนาะมาแต่ละนั่นเลยมันเครื่องเขื่องน้อยพวกมาเจแต่ละเขื่องแล้วจะลองลองกอย่าได้อย่าได้โอ้อย่าได้โอ้ยหัวยังฮะ บอวย่างพออยากลองบอย่าอย่าอย่เพาะไออันมีอันคว่ำนั่นกวนานีก่อนรถเนาะอยากลอง้อ่ะคเจมนนมนเสียงน้องเก่ทเนาะเป็นอะไรจัจัตึมหรือสลบเลยบ่ไหมลุกขึ้นมาเอารถเอออะไรฉลบบ่เยอ่าเน่าตามตึมเน่ยจะลบนองลาวได้เคยฉลบบ ฮะตามในเชลบเลยโล่งเองฮะลงเองบอโลงเองในเชลบเลยวโลงอ๋่าแลาอ้ค่อยไปค่อยมาบัดนี่นี่แมกยอัแย่เนยค่อยไปค่อยมาแล้วจะพากันขี่ไว้มาหน้ามัหน้าบัง คำดินมันออกลายเลยมันโมยากคือเกล้าได้ดดกับเมอรได้ขี่ว่าแม่แม่จับห้อนสูบติดเลยแม่เชียร์นักบนนี้เออนี่ผมขี่มานมาเฮาโกงมันคนหลักไปกับทางหน้าเอาเอส่วนเอะกัเปลียนสนิบเปลาสารใหม่ เปลี่ยนไปเลยนะมันหาอันตัวเก่ามันเข้าไปนาะล่ะเขาบอกว่าเข้าไปคนรักวันเห็นอยู่วันไปกดตยวเฮอเอาไปเชอเ้เเื่อ่องางเดีแล้วร่างมันน้บุนอ้างละบุคคล

รถเฮซ้ายกับีเข่ามาได้นี่แต่ปั๊บห้มันเดวเฮือนกับมันปั๊บให้ปั๊บห้มันเดวได้มือนจะได้เทพวกเราเก่งสิไฟยด้วยหรอบุรบอลด้แ่ไม่ปกอแม่พิจชตรูดแลีวไรด้ลแล้วละ่อพี่คำนั่นกับเทมุงนี่ม่มาถอกอยู่พี่เขาไม่ไ้นี่ยปล่อยมันเลยบกเขาไม่ด้นี่ปล่อยมเ่ รถโดนเหรถใช้คำพอนั่นงเข่งรถไปยังเข่งขึ้นนหะเข่งให้เพื่อนรถเขามานี่รถเพื่อนมาถอกอยู่บางนี้มันจะขาเอาไปถอกอยู่พุ่นเนี่ยรถเหยียบไปเหยียบมามันนั่นพดมันหอมพุ่ะมันพ่อรักตัวน่ะเข่งรักตัวน่ะให้เพื่อนเขามาหันนะครับเพื่อนห่วยถอยก้ดมานี้ ป๋าถามมาถอกมงเกานี่มันสีอันนั่นพี่น้องกันมงเกามันทีนี่มาแต่อมรถเนาะพี่น้องเนาะมาแต่เอารถบดเนาะรถประชมอันเนี่ยบดสามพันเจ็ดร้อยบาทเป็นเงินกีกบกระชองล้านปลายยังบัน อ้าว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 ดเชียนญ่มาตะบาดนี่อ้าวอยูได้ระบาดนี่อ๋อบมได้บมได้มันคือเนจซี่ตากหอก้วางตาอกอกอองานเข้าแล้ว แปลงกคักได้ตัวนี้กะเอาเบิ้งกัคาก่อนดจังนะัให้เก่าดประเด็นน่มเจ้าห้องขึ้นอยู่บ่นเด็เด็กตุุมเห้องห้องแก้ินอยู่บ่ห้องขึงงงง้นจชมปนี่อยู่บ่บอมาอกตะปูบ่มไรบ่แพมัน จอจิกกระปูนี่บ่แพ้มันเี่ตัวนี้มันก็เสียวลงมานีมันก็แตกมรุดนีไปเลยเบ้ยเแ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮายเฮ้ยเฮ้ยลฮ้เฮ้ยเฮยเ้เฮอเเ้ยะเยเฮ้้งเฮ้ยเฮ้้เเ้้้เเเย้เเ้้เ้้ แมนวอแมนวอเนาะบอกอยู่เกินช้างมันเป็นไปตที่เกินช้างเพราะเอาอ่างเดียวมันจะไหลมาทางนี้ให้มันไหลไปข่างเดียวออกออกตะพังอ่า คำมันนั้นมีไหมคำมันตกไล่คอยจะให้จุ๋มเจ้าไม่ตกตกทามอีกมันนั้นจะตกตกแค่ตักตักเพตกก่อนตกก่อน Mà vô, nạc đấy. Tổ con. <laughs> tổ xem lại xem nưng này. Đại vô cầm tọc, Ờ, ông đích cả đấy. Ông đích tọc. เอาเด็กขนาดตอดเอาเด็กนามันสีตกลงเนี่ยคอนตีตกลงเวยขับไม่ยังว่ามันตกยางมันดินเหน บาดีเด้ฮาน,นาะตอกแกชชามมันตอกวนพุ่นน้ำแล้วกับวนนี้นำตอกแกชามมันเนี่ยคือว่าพนะอฮาดวดจับอะไรมอะไรมันเอาดวดมาหิงตอก เช่นดำนะพาเห็ดเอ่ยชนดำพาเห็ดนะ ตักมันเบิดก่อนตักตัวนี้ไปเบิดก่อนมันสีน่ะไปเบิร์ตอาจจะเงาตักตักแต่ฝั่งนั้นน่ะฝั่งนี้กับป้าไม่นี่เลยตักกาวเชื่อมเจ้าใช่บ้างเปลี่ยนได้เวลาอยู่ข้างนอกพี่ดินั่นเลยอีกเลยแยกตกรลักยากได้ยามนี้มันเนนป็นยามุฝน เรอไปเลย

แต่ละพี่น้องไงยจยังไงกะมือ,อนเนาะมือ,อนในชิได้เท่ยังไงกะฝากติดตามเบิกน้ำกัรพี่น้องเนาะทุกคลิปพี่น้องเลยมีแต่ว่าพืชในเตรียมพอกการเทพืชด้วยกันในรายคนเ,ออเนาะพี่น้องโอเคคลิปนี้ก็สีขอจบลงไปก่อนเนาะถ้าว่าพิพาทกันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภยัยหลายๆพี่น้องเลยขอกล่าบคำว่าสบายดีสบายดีไปสู่ทุกคนเนาะ